สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tree of Savior Neverland นะครับผม ในวันนี้จะพูดถึง patch ที่จะเข้าในวันที่ สิบ เมษายน สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ก็ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องโอโซเอด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็ผมมามาในจุดแรกนะครับ นั่นคือการปลดล็อกเลเวล แปดสิบ นะครับ ในวันที่ สิบ เมษายนนะครับ แล้วก็ปลดล็อก map ใหม่ด้วยนะ นั่นคือหมู่บ้านแวนโกะครับ น่าน่าจะเป็นแบบนี้นะ นี่ หมู่บ้านที่เป็นฟักทองนะฮะ นะครับมีอันนี้หน้าหน้าอันนี้นะ เพราะมันขึ้นชื่อว่าหมู่หมู่บ้าน เพราะว่านี้อันนี้ดูเหมือนหมู่บ้านสุดแล้ว แล้วก็ปลดดันร่องรอยอาวุธเวลแปดสิบนะครับ แล้วก็บอสหมอกนะครับ แล้วก็อัปเกรดงานฝีมือนะฮะ ให้เป็นเลเวลสามสิบนะครับ ไฮไลท์นะครับ นั่นคือการปลดล็อก arena ห้วงนรกนะครับ ชั้นที่ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด นะครับ ชื่อว่าห้วงนรกมืดมิดนะครับ แล้วก็อย่างถัดมานะผมที่ทุกคนรอคอยนะฮะ นั่นคือผลมายาขั้นสองนะครับ ตัวเลือกใหม่การแปลงร่าง นี่ฮะ ผลมายาขั้นสองมาแล้วเพื่อช่วยผู้กล้าในการต่อสู้นะครับ แต่มีอยู่สองตัวนะ นั่นคือ แมวดำทะเลนะฮะ แล้วก็กัปตันอสูรทะเลนะครับ แมวดำทะเลจะมี status ก็คือความอดทนนะครับ พูดง่ายๆคือเหมือนจะต้องเอามาแทนน้องเห็ดนะครับ น้องเห็ดหรือลอฟี่ นี่ใครที่ดองกล่องการอัพพวกผลมายาไว้ก็สามารถเอามาอัพตอนนี้ได้อันนี้ได้นะ ผมเดานะว่าว่ามันว่ามันต้องใช้กล่องอันเดียวกันนะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เป็นการคาดคะเนฮะ แล้วก็วิธีการอัพอะไรก็อาจจะต้องรอ patch เข้าในวันที่ สิบ เมษายนนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นกัปตันอสูรฮะ status ของตัวนี้ก็คือค่าปัญญาและค่าคล่องแคล่วนะครับ เหมือนเอลเลย อารมณ์เหมือนเอลเลยครับ แต่ว่า stat น่าจะดีกว่านะ เพราะว่ามันเป็นมายาขั้นสองนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็นช่องรองผลมายาครับ เปิดใช้งานเพื่อช่วยรบนะอย่างแข็งแกร่ง น่าจะอารมณ์เหมือน ผลมายาที่เราไม่ได้ใช้อะ เอาอันนั้นนะมาใช้เพื่อเพิ่ม stat ให้กับเรานะครับผม อันนี้เหมือนเขามียกยกตัวอย่างมาให้สามตัวนะ อันนี้ก็คือวิธีการปลดนะครับ นั่นคือหลังเลเวลแปดสิบ จะเปิดใช้ฟังก์ชัน ช่องรองผลมายานะครับ นี่วิธีการเล่นคือ ช่องลิงก์หลักในแต่ละอันนะจะมีช่องผลช่วยสองอัน ผลมายาสีทองและผลมายาระดับสูงกว่าสามารถวางได้ในช่องช่วยรบนะครับ ผลมายาที่สามารถช่วยรบได้แต่ละตัวจะสามารถเปลี่ยนแปลง status ของตัวเองให้กับผลมายาที่อยู่ในลิงก์หลักนะครับ สัดส่วนที่กำหนดนะแล้วมอบ skill ติดตัวเอาไว้ลบระดับหนึ่งนะครับ สอง สัดส่วนการแปลงจะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของช่องช่วยรบนะครับ เลเวลช่องช่วยรบจะต้องใช้อัมพันแสงในการปลดเลเวลนะครับ พูดง่ายๆใครใครที่มีแบบเพชรขาวอะไรเงี้ยที่ ดองไว้ก็สามารถเอามามาปลดได้นะครับ นี่ผมก็จะเป็นตัวอย่าง skill การรบนะครับยกตัวอย่างเช่นอันแรกครับก็คือลอลอฟี่นะ เมื่อผลหลักแปลงร่าง เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบ ได้รับ damage ลดลงนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ป้องกันเพิ่มขึ้นอีก เก้าหมื่น นะครับ เป็นเวลา สี่ วิ ผมก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะ พูดง่ายๆคือเหมือนเอามาใส่ สมมติเราใช้เอมมี่เป็นหลักใช่ไหมเราก็อาจจะเอาตัวนี้มาเป็น ตัวรองก็ได้เพื่อให้เอมมี่เราถึกขึ้น อืม เดี๋ยวนะว่าผมผลมายาทองผมมีแค่ตูมาตัวเดียวนั่นแหละคืออันนี้คือปัญหาที่ผมเจอนะ ต่อมาครับเป็นตูมานะ skill ช่วยรบนะฮะคือผลหลักโจมตีมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะอัญเชิญค้างคาวออกมานะ สี่วิสร้าง damage เท่ากับ สองร้อยห้า สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีการแปลงร่างนะครับโอ้ บวก สามแสนแปดหมื่น นะฮะ ใส่ศัตรูแปดตัว damage ช่วงที่หนึ่งจะเสริมเอฟเฟกต์ลดความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สี่ วิ โอ้โห บอกเลยว่าอะไรก็ได้ จะเป็นลอฟี่ก็ได้ หรือจะเป็นตูมาก็ได้ที่ใส่อะเป็นเอาไว้ช่วยเอลมี่อ่ะ นี่เอลมี่จะโหดขึ้นไปอีกแล้วเนี่ย ต่อมานะเป็นภูตยักษ์ทะเลลึกนะครับ skill ช่วยรบคือหลัง แปลงร่างหลักสร้าง damage เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังโจมตี หลังแปลงร่างนะครับผม สองแสนหกหมื่น นะฮะ โอ้โหแต้มที่โจมตีใส่ตัวรอบๆแปดตัวและ stun หนึ่งวิ บอกเลยว่าดีทุกตัว อันนี้ก็แล้วแต่ที่จะใส่เลยนะ อืม น่ากลัวมาก ปกติก็แทบจะกันไม่อยู่อยู่แล้ว มีอดีมาอีก ตายตายตาย ผมตายครับ ต่อมานะครับ การ์ดขั้นสี่เพิ่มพลังขึ้นอย่างมากนะ คือช่วงแปดสิบก็จะปลดล็อกการ์ดขั้นสี่นะฮะ กำลังเปิดจับคู่ status ที่ดีสุดสำหรับอาชีพ เพื่อสร้างชุดการ์ดใหม่ของแต่ของคุณนะฮะ เอาพลังได้อย่าง ล้นเหลือเลย แล้วก็จะเป็นตัวอย่างการ์ดแดงนะครับ การ์ดแดงก็จะมีทั้งหมดหกใบนะครับ นี่ และเป็นการ์ดที่อยู่ตรงกลางหมดเลยนะฮะ นั่นคือราชินีน้ำแข็ง นักบวชมหาสมุทร วาลักผู้ ปีกผู้พิทักษ์ นักแปรท่าซ่อนเร้น แล้วก็เทวทูตแห่งสายลมนะครับ อืม อันนี้ในส่วนตัวนะ ผมว่านะ ใส่การ์ดที่มันเป็นคู่น่าจะดูดีกว่านะ อย่างเช่น ราชินีน้ำแข็ง แล้วก็นักบวชมหาสมุทรเนี่ย แต่ต้องมาดูว่า status อะไรก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมารอดูอีกทีนะ วิธีการรับคืออารีนาห้วงนรก ระฆังสมบัติลับ แล้วก็ ท้าทายผู้กล้านะครับ อืม ก็เท่ากับว่าเราเก็บระฆังก็จะมีโอกาสที่จะได้พวกการ์ดอันนี้ด้วย แล้วก็ ตั๋วแมวด้วย ไม่ใช่ได้แต่ตั๋วแมวกับเพชรอย่างเดียวใช่ไหม อืม ผมว่า ถ้ายังไม่รีบหาเพชรขาวหรือตั๋วแมวก็แนะนำให้เก็บระฆังไว้ก่อนนะครับ เพื่อเอาไปลงในวันที่ สิบ หรือหลังวันที่ สิบ เพื่อตอนหลังจากการอัพนี้นะ ผมว่าน่าจะค่อนข้างดีมากๆเลยเลยนะครับผม เราจะได้มีโอกาสได้การ์ดเพิ่มขึ้นด้วยในการอัพตัวนะ ว่าตอนนี้ลงไปก็ไม่ได้แค่ตั๋วแมวกับเพชร ถ้าเก็บไว้ก็ผมว่าก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ ต่อไปก็จะเป็นการ์ดทองนะ การ์ดทองขั้นสี่ แม่มดภาษาดาวนะฮะ ลอร์ดแวนโกะ แมวทำคุกกี้ ผู้พิทักษ์สมบัติลับ แล้วก็ราชากิกา วิธีรับก็คือแมวแมวยักษ์ขนส่งนะฮะ แล้วก็ อะไรนะห้วงนรกคลังสมบัติลับ แล้วก็ท้าทายผู้กล้านะครับ โอ้โหท้าท้าทายผู้กล้าก็จะมีโอกาสที่จะ drop การ์ดด้วยนะเนี่ย เนี่ยสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับการขั้นสี่โปรดดูที่เกมนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการอัพนะฮะ เราต้อง รอวันที่ สิบ เมษายนนี้นะครับ นี่นะก็เป็นทั้งหมดนะครับผมที่เขาอัปเดตมาในวันที่ สอง เมษายนนะฮะ และที่จะเป็น patch ที่จะเข้าภายในวันที่ สิบ นะ โอ้โหพวกค่า stat การ์ดอะไรเงี้ย เรามารอดูในวันที่ สิบ เลยว่ามันมีการอะไรบ้าง แต่ที่น่าเสียดายก็คือการมาของคลาสสามเนี่ย นี่เราต้องรอไปใช่ไหมอดใจรออีกสักหน่อยนะฮะ ผมว่าเดี๋ยวก็จะมาแล้วแหละ ไม่นานนี้แหละ โอ้โหอุตส่าห์ว่าบางคนก็บิวตัวรอนะว่าคลาสสามมาเนี่ยจะโหดขึ้นทันทีเลยนะสำหรับอาชีพที่เป็นพวก guardian assassin แล้วก็ mage นะฮะ เห็นบอกว่าคลาสสามของ Oracle ได้มีชุบด้วยก็อยากรู้นะมันเป็นยังไงเออแต่แต่แต่เสียดายที่ยังไม่มานะ ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปแนวคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง orazuwrok zero eight ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับขอบคุณนะครับไปเจอกันครับ บ๊ายบาย